อัดคลิปเสร็จแล้วมึงเข้าแทรก
มาแข่งมาแข่งกับเพื่อนครับแข่งกับเพื่อน อือหือเคยถูกเตะ
นะ ถ้าสมมติมึงอัดคลิปเสร็จแล้วมึงเข้าแทรก
เอาครับ อือหือแต่ละห้องขอให้พ่อมึงตายอะไรมึงเนี่ย อือหือเข้ามาปุ๊บเจอดาบปั๊บอะไรงี้ ปุ๊บปั๊บรับโชคไอ้ซาด ผมเล่นกิ้งก่าใครเรียก อ่าเราเล่นกิ้งก่าครับ
รับล้างหน้า
เราเล่นกิ้งก่าครับ เล่นเล่นเล่นกิ้งก่าเออเออกดครับ อือหืออารินสายเกตพางชุด พางชุดกันกระหน่ำเลย
มันนอน
มันพางชุดกันเยอะจังอะครับ
เพื่อนแล้วครับ
เออ
โอ้ยเหี้ยนี่เขาไม่เรียกของแบบของมัน
อือหือ
ใช่ไหม
ก็ไม่รู้สินะ มาถามผมผมจะรู้ไหมเนี่ย อ่า อ่า โอ้โหลงมาปุ๊บก็แป๊กเลยครับ อือหือ มันเป็นลางไม่ดีครับท่านผู้ชมและลูกแรกก็ต้องพลาดครับอือหือพลาดเป็นไงล่ะมึง อือหือลูกที่สองก็พลาด เนี่ยครับอืมได้ครับอือหือแป๊กอีกแล้วครับ ผมจะไม่ตายท่านผู้ชมดูนะครับถ้าเกิดมีคนเกยชนนะ เออ ไม่ตายเว้ยเห็นเปล่าเนี่ยไม่ตายเนี่ย
ไม่เหลือ นี่
อืมเกลือ ไอ้สัส เกสีม่วงห้ามไปโดนมันนะครับเดี๋ยวจะตายห่ากันซะเปล่า
เอ้ยรับค้อนตีบวก ถึงลูกวงรับได้หนึ่งอัน
ๆ ใช่สิครับ มันมีตั้งนานแล้วนี่ครับคุณเพิ่งรู้เหรอครับ มึงอารินสายเกตแพ้เคี้ยอะไรล่ะ เป็นไงครับ โดนเกตอีกทีหนึ่งตายหาแน่นอน ใครเกตแล้วมั่ง เราต้องไปดูครับ เกตสี่สัตว์เกตสี่ อ้าวไอ้เหี้ยไม่เกตอีกไว นะครับ เออเป็นไงล่ะครับนี่คือการเด็ดเคครับ ตายหากันเลยทีเดียว <laughs> ที่สามเบย ที่สามเบยนะครับ เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ตามเบอร์
เอาใหม่ครับเอาใหม่ ลงเราขออะไรอย่างหนึ่งได้เปล่า
ถ้าตรงกูไม่ได้วิ่งกลับมา
ไม่ใช่ครับส่งที่เชื่อมชีวิตสัตว์เลี้ยงให้หน่อยได้ไหม
ตายโหงอ่ะ
<laughs> ไม่ตายห่าหรอครับ
อย่า
นี่ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะ ไอ ดี ผมมันไม่อยากเล่นที่ร้านเกมเดี๋ยวเด็กมันจำได้
เปิดแซ่บ
ไม่ใช่แซดครับ รหัสนั้นมันรหัสเพื่อนนะ หรือนายจะเถียงเราน่ะ ค้างครับ
ที่หนึ่ง
ค้างอีกแล้วครับ
ไหนก็เลขมั้งแล้ว
ค้างอีกแล้วครับ ค้างครับ มันค้างอีกแล้วครับ
ไอ้ฉีดน้ำเนี่ย
มันค้างอีกแล้วครับ มันค้างอีกแล้วครับ มันค้างอะครับ จะ
น้ำนี่แหละ
มันค้างอะ
แล้วบอกไป
มันค้างอะครับ มันค้าง
ไป
มันค้างในห้องส่วนตัว
อะไรนี่สมาคมโกยผลนี้
อะไรเนี่ย โอ้ย เด็กเรียนแอดเพื่อนมาอีกแล้ว โอ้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  ไหนเรา เอ้ย ไม่ออกให้ผมสักทีเนี่ย มันไม่ออกให้ผมสักทีนะครับ ทำไงครับ ใครที่สงสัยว่าไอ้นี่ไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้แลกชุดเต่าทามีนะครับ นะครับ มันเป็นชุดที่ โอ้ สมานฉันท์กันเข้านะพวกมึงอะ นี่ระดับยาก เรามาดูดีกว่า มีห้องอะไรบ้าง ล็อก ระดับกลาง กดเข้าไป เอ่ม เอ่ม
เดี๋ยวอะไร
เอ่ม
บอกดิ
เอ่ม หายหมดเลยครับ เอานี่มีคนไม่มากดีกว่า นี่ครับ
คนจะดัน
กดดีกว่าครับ
เอ้ยกดดิว
กดดีกว่าครับ อ่า ห้องนี้กดไวทันใจมากครับ อือหือ แล้วแล้วมันก็ด่ากันอีกแล้วครับ มันด่าโน่นด่านี่กันเยอะแยะนะ
เราที่สุดท้ายแน่นอน ใช่ไหม
นะครับ
เล่นไม่ผ่านกับพวกเรา
ระบบทิวก็เงี้ยครับ
กับพวกเรา
เออเพลงนี้ดีกว่า ลงครับ ลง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 ซอยยิกครับ ซอยยิก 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 อือหือ ซอยยิกลงปุ๊บโดนชนปั๊บอะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ อืม อือหือ นี่เป็นไงล่ะครับ ติดด้วย ติดด้วย เป็นไงล่ะมึง รอบนี้คงเกรดเขียวไม่ได้ตามเคยครับ
เล่นดู
<laughs> อะไร
บอก
นี่ครับเกรดเขียวไม่ได้เกรดเขียวไม่ได้ครับ เกรดเขียวไม่ได้ครับนี่ครับ เกรดเขียวไม่ได้ครับ เกรดเขียวไม่ได้ครับ
เดี๋ยวจะเล่นเจ้าพวกปลาหมึก
ครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับอุ้ย ตัด
อะไร เดี๋ยวโดนไอ้ยัน
ไอ้เหี้ย มึงอะไรมึงเนี่ยฮะอะไรมึงเนี่ย
เจ้าพวกปลาหมึก
หาตัวที่เกตได้ครับอืมชนกูปิว ปิวเลย
ดู
แล้วเมื่อกี้บอกว่ารู้จากคนอื่นก่อนเรียนได้ไง
นี่แบบโม่
ยังไม่บอกเขาก็เคยบอกแล้วว่าไม่รู้แล้วใคร
ไม่เก็บก็เล่นไม่ร้อย
แต่ไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไร
มึงจะชนกูเหรอไม่ได้แดกหรอก นะครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปชนชนชนแม่ง
ไม่ได้ที่หนึ่ง
ครับเราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ
แต่จะเล่นเจ้าพวกปลาหมึกให้ดู
ตรงนี้ครับ อือตรงนี้ครับสัตว์หวยจริง
ยังสดยังเซียนอยู่
เซียนอยู่กูโดนเข้าไปเต็มดอกเมื่อกี้
เราฟังเองว่าถามว่ามาทำอะไรแบบนี้ก็คือถ้าถามว่า
อ่าเอ้ย อ้าวไอ้นี่ เด้งอยู่ดีๆแม่งโดนเต็มตีนเลยครับ
เอาเร็ว
เดี๋ยวกูจะเอาคืนมันบ้าง เดี๋ยวเราจะเอาคืน
ถ้าไม่พูดหรอกถ้าเมาก็ไม่พูดหรอกมันมีสติแกล้งเมา แสดงว่าเขายั่วเก่งนะ ยั่วเก่งนะ มองเล่าเพื่อนเลย
ที่สามอีกแล้วหวยยิบหาย
ตาย
ที่สามอีกแล้ว ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ชมเรานะครับ นะครับกดต่อครับกูจะเอาคืนที่หนึ่ง ไม่ครับ
เชื่อไหมว่ามันเป็นไม่ได้เมาไม่เดียว
เป็นปูตีนหมูนี่
เชื่อไม่เป็นไป
ตาย
อะไรนะที่ไปอ่ะตะวันแดงเหรอ
อ่ากดสิครับ
ใช่ไหมวันนั้น เดี๋ยวไม่มีกินเหล้าสักหยดเลย
ผมก็ไม่ได้เก่งผมไม่ได้เป็น master อะไรด่านเหี้ยนี้ตั้งไหนแต่ผมชอบเล่น
เมามาจากนู้นแล้วแหละ
นะครับ
ใกล้บ้านไง มันใกล้บ้าน
อืมสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยวลง
เอาแล้วก็
อืม
มีเกมใกล้ๆกันเหรอ
ลงครับ ลงครับลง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 ครับลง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 กูบอกให้ซอยซอยอีกอีก
โอ้ยโดนแต่เบียร์กับตะวันแดงใกล้ห้องก๊อฟไง
อืม
แล้วก็ไปเดินไป
เมา
เลือกจากกองทาง
น่าจะขับรถไหว
นั่นแหละ
กูก็ไม่ติดอีกครับ
แม่งเมา
บอกตรงว่าอยากได้ภาพคอชัดโดมากนะ
ที่ได้ว่าอะไรเหรอ เรือ
เป็นกินเหล้าไม่เคยเมา
ไป
เมาแล้วไม่กินไม่เห็นมีผสม
ไอ้เล็ก
อืมเมื่อกี้ต่อหน้ากูเลย
ไอ้เล็ก เฮ้ยมึงจัดยังไง จัดโป้ง
เอาแม่งครับ โอ้โอ้ เกือบตาย
กูต้องกูต้องหรอกนะแต่ก่อนนะตอนนี้หรอกนะ
เมางงอย่างแรงเลยจาก
ที่ตัวตอนนี้ได้ไหม
นั่งมาถึงเช้าหายเมาอยู่เลย
แต่ก่อนเรากูต้องยิ่งหรอก
เออวิ่งไป วิ่งไป
อืม นี่กูลืมมากูต้องนี้ไอ้ต้นได้ไหมนี่ นี่ ตรงมันนิดเดียวหรอกนี่มันนี้หรอกนะ วางนี้ออกมา
เออ ลูกออกก่อนได้ไหม
กูจำไม่ได้ก่อนจำ
กินแดงยังตู้เลยนะ
จำไม่โมโมมาจำยังไงหรอกของนี้ดำไหม
ไอ้เหี้ยตาย โอ้อะไรเนี่ยโอ้ อุตส่าห์ได้เกย์อะอะไรอ่ะโอ้เหี้ยนี่ก็ขึ้นจังเลยนะ
เอาว่ากูสิบบาทตอนนี้เอา
อะไรเนี่ยโอ้โห
เบียร์นั้น
อุตส่าห์แอดแดกเกตได้เมื่อกี้ตายหาแล้วนะ
คุณชวนอ่ะ
ชวนเพื่อนมากเลย
ก็ไม่กูก่อนนะกูเลยส่งเป็นหัวหน้าให้มึงนั่งนี่กูส่งไปหัวหน้าให้เดี๋ยว หัวหน้ากู แล้วมึงเอาเงินเท่าไหร่นะตัวนี้
อะไรนะ
เพราะว่ามึงทำร้อยนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวจะเติมไม่ได้เติมร้อย
ยอมไม่ได้เว้ย
ก็ไม่ได้
เข้าอยู่เลย
ได้ว่าลองเข้าอยู่
แป๊บนะครับ
ไม่ใช่มีคนเนี่ย
เอ้าแต่ในนี้บินได้วะ
โอ้ เจ็บไม่
แป๊บนะครับมี นั่นไง เอาเฮียโดนเตะสัตว์ เกิดประเด็นทางสังคม เอา เราต้องมาเล่นคนเยอะๆครับ นะครับมันก็เยอะสมชื่อมันจริงอะ เยอะเกิน มันทำไมเยอะอย่างนี้นะ
รู้จักเว็บเล็กมา
เยอะเกินไปเปล่า
รู้จักเว็บเล็กมา เออกูทำให้ ได้ได้
ผมอยากรู้
เดี๋ยววางเว็บหัวหน้าก่อนนะ
อะไรเหรอ ปีกอะไร
กูเว้ย
บิ๊กมานะ
ปีกมาไหน
ดูของ
ปีกเงามืดนะ
กูไม่รู้จักไหนดูดิ
ไม่ใช่บิ๊กมาเลย
ถังน้ำนี่มันก็กดดันกูจริงๆป้านา
ไม่ดู
มีการบอกอะไร
ไหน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  ไหนปีกเงามืดนะ
ตั้งก่อนนะจะตั้ง อยู่บอลบอลนี่
ไหนมึงออกมาอยู่หน้าหน้าหลัง
บอลว่าวี
ปีกเงามืดนี้ ไม่มีขาย เป็นหลอดจริงๆนะ ระวังนะ ไม่รู้เราจะไหวหรือเปล่านะเจอแบบนี้ จีทันไปจีได้จีตะมอ
ตามสามห้า
ลงครับลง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  โอ้โหทำไมมันกระตุกอย่างนี้ปล่อยไอเทมด้วยเพิ่มความยากให้กูอีกแล้ว
รูปละ
นี่งามไว้เนี่ย
ทำไม ผมไม่เลิกก่อนนะ ดูทำไม
กูกูกูไม่ผ่านแน่นอนรอบเนี้ยเอาจริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดกูผ่านเนี่ยกูจะนับถือตัวเอง ดูเหมือนจะมีคนโปรอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้สินะ
กูไม่ทำให้เดี๋ยวบอก ขอคน มีเพื่อนไหมอ่ะ
โอ้โอ้ยแหลกว่ะอ่า
กับคนหนึ่งกูเคยทำให้กูทำให้
ไม่ทำให้กูแม่
มาจะทำให้
โอ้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 ยเต็มเต็ม รวยจริงๆนะครับ
อะไรมึงอ่ะ
เอออ่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย